สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมารีวิวมาทานที่ร้าน Saizeriya นะคะ เป็นร้านอาหารพิซซ่าค่ะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ เป็นพิซซ่าแล้วก็พวก โดเรียแล้วก็ พวกมีอะไรคะ
สปาเกตตี
สปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายสาขาค่ะ เป็นสไตล์สำหรับพิซซ่าสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะคะ ไปกันเถอะค่ะ สาขานี้ชอบนะคะ ตรงที่ร้านเขาแต่งประดับร้านนะคะ สวยดี ที่ชอบสาขานี้นะคะ นี่ ตรงนี้เขาจะมีคาราโอเกะอันนั้นในร้านราเมง นะคะ อันนี้อีออน อีออนนั้นก็สาขาใหญ่ค่ะอันนี้เมื่อกี้อันนั้นอีออนนั้นสาขาใหญ่นะคะ ค่ะ ค่ะ นั่นคาราโอเกะ แล้วก็ยูนิโคลค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปกันค่ะ โดโซ เนี่ยค่ะ ชอบตรงที่เขาประดับร้านแต่งร้านสวยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะตรงนี้จะไกลไกลเมืองไกลจากนอกเมืองหน่อยก็ค่อนข้างสวย นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ตรง วันนี้คนน้อย คนน้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ชอบตรงนี้ร้านเนี้ยค่ะเขาแต่งร้านสวยดี เนี่ยค่ะ เป็นชั้นเดียวนะคะแต่แต่งร้านสวย เนี่ยค่ะ คุณจังหนานี้ทำไปใต้โดโซ เดี๋ยวดูเมนูนะคะเพื่อนๆ จะทานอะไรกันดีนะどうぞ何ご質問お願いしますเนี่ยค่ะเขาก็จะมีพวกต้มสเต็กอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ แฮม นี่นะคะ สลัด ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคา คนละ ตัวนี้เขาก็อร่อยนะคะ เอา celery อะค่ะ มันอมเปรี้ยวอมหวานเนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยพวกไข่ออนเซ็นก็จะอร่อยดี เนี่ยนะคะ ชีส อดไม่ได้ชีสอีกแล้วค่ะ นี่ก็มีพวกโดเรีย หอยแมงภู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแพงกว่าบ้านเรานะคะ บ้านเราเนี่ยคนของไทยเนี่ยค่ะ จะ สดแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะคะ นะคะ วันนี้คนน้อยนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะ ที่เป็นน้ำกดนะคะ เขาก็จะมีเหมือนกับว่า ถ้าเราจะสั่งเป็นเหมือนกับ น้ำชากาแฟเป็นเขาอะไรคะทาเมโฮไดโนมิโฮได ไอ้อะไรนะคะ เหมือนกับ พวกอะไรนะคะ ไม่สั่งเป็นแก้วค่ะ สั่งเป็นเหมือนกับให้เลือกว่าสั่งเป็นแก้ว หรือว่าสั่งเป็นแบบว่าดื่มไม่จำกัดนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ก็อีกราคาหนึ่งอะนะคะ เป็นชากาแฟพวกอะไรค่ะ นอกเนี่ยค่ะ เขาจะมีพิซซ่า ข้าวผัดสเปนปลา โอเค เนี่ยค่ะ เคอรี่ <laughs> ยังไงก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่น เป็นเคอรี่นะคะ เนี่ยค่ะ ไส้กรอก แล้วก็จะมีพวกเบเกอรี่เค้ก เอาละค่ะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะสั่งอาหารแล้วนะคะอ้อจะบอกว่าเขาก็จะมีอาหารตามช่วงฤดูของเขานะคะ แต่ตอนเนี้ย ก็จะเป็น อาหารช่วงนี้ก็จะมีที่พิเศษของช่วงนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ผัด หน่อไม้ฝรั่งอะค่ะ อันนี้คือราคารวมภาษีนะคะ เนี่ยค่ะ สปาเกตตี้ของญี่ปุ่นนี่ราคาจะถูกกว่าเมืองไทยนะคะ ถ้าเราไปนั่งทานตามร้านอาหารหรือตามโรงแรมค่ะ ถูกกว่าที่เมืองไทยนะ โอเค เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะคะ ส่วนน้ำนะคะที่บอกนะคะ ถ้าเราจะสั่ง drink bar เนี่ยนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ยนะคะ เมนูก็จะมีแบบว่าถ้าเราสั่ง เนี่ยนะคะ190 เยนนะคะ ถ้ารวมภาษีเราอันนี้คือรวมภาษีแล้วนะคะ190 เยน หมายถึงว่า เนี่ยค่ะ เราจะต้องสั่งคู่กับอาหารเซตอันไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ก็จะแล้วเราก็สามารถที่จะดื่มน้ำนะคะ สั่งเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ เป็นดื่มไม่อั้นนะคะ ดื่มเขาเรียกนะ น้ำที่เขาจะมีเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ก็ ราคาต้องสั่งคู่กับอาหารนะคะ ก็จะราคา 190 เยนนะคะ น้ำดื่ม ไม่จำกัดนะคะ แล้วก็ส่วน 110 เยนก็สำหรับเด็กนะคะ これは子供はとセットだけですか？
うん、違います。
何でもないอ๋อ ถ้าเป็นสำหรับเด็กเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องสั่งเป็นอาหารด้วยก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เป็นเฉพาะ ดื่มน้ำอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ส่วน 280 เยนเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ต้องสั่งอาหาร แต่ว่าสั่งเฉพาะเครื่องดื่ม ดื่มไม่อั้นอย่างเดียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นน้ำผลไม้ของเขานะคะ แต่ผลไม้เขาไม่ใช่น้ำผลไม้แท้นะคะ แล้วก็กาแฟ เครื่องดื่มร้อนเย็นพวกแล้วก็น้ำอัดลมอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเพื่อนๆไป一緒にドリンクバーミスเนี่ยค่ะ สาขานี้ก็แต่งสวยดี สวยเนี่ยค่ะ drink bar นี่ก็คือ เนี่ยค่ะ นี่ของเด็กน่ารัก น่ารักดี เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการสั่งเป็นเครื่อง drink bar นะคะ เราก็มากดน้ำตรงนี้นะคะส่วนมากคนก็จะกดน้ำตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ น้ำไม่เนี่ยค่ะ กดน้ำตรงนี้เอาแก้ว แล้วก็กดน้ำจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะฟรีค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มาแล้วどうぞよ
はいはいはい。
見てください。ชีส tomato เนี่ย ค่ะもしชีส食べ ถ้าเกิดว่าเราจะชอบนะคะ ชีสนะคะ เราก็สั่งใส่เพิ่มได้ค่ะどうぞ食べてくださいよ。
食べてます。
うん。味はどうですか？
うん、まあ普通。美味しいですよ。
<laughs> 美味しいくす。
美味しいです。
ま、何でもいいよ。自分でほら。
普通、普通。
ふつふつはいค่ะ
うん。
ก็สำหรับที่นี่นะคะ ถ้าชีสนะคะสำหรับคุงจังเขาก็ ธรรมดานะคะชีส แต่ของข้าพเจ้าที่สั่งเพราะว่า เนี่ยค่ะ ใส่ชีสเข้าไปจืด โอ้โห
落っこっちゃうよ。
ชีสกระหน่ำอ้วนแน่ <laughs> อืม อือฮึค่ะ ค่ะ ก็ ถือว่า รสชาตินะคะก็ พอทานได้อะค่ะนะคะ ค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าจะคุ้มไหมคะสำหรับชีสจานนี้ข้าพเจ้าคิดว่าถือว่าคุ้มนะคะ ถ้าเกิดว่าถึงจะพอทานได้นะคะ ตัวต่อไปนะคะสปาเกตตี้นั่นสิคะ
ミートソース。
สปาเกตตี้ meat sauce นะคะ ที่ว่าไม่เห็นเนื้อนะคะโดโซ คุงจังทำไมต้องใส่เพราะว่าคุงจังเขาใส่ชีสเข้าไปกระหน่ำอีกแล้วค่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวดูซิว่าตัวข้าพเจ้าไม่ทานเนื้อค่ะ เดี๋ยวถามเขาว่า รีวิวสปาเกตตี้ meat sauce どうですかมา
うん、美味しいですよ。
โอชิ
うん。
อ๋อคุงจังเขาบอกอร่อยค่ะ จานนี้ถือว่าโอเค ใช่ไหมคะ โอเคเนี่ย คุงจังเขาบอกว่าโอเคค่ะ สำหรับจานนี้ถือว่าโอเค อาจจะเพราะเขาชอบทานเนื้อด้วยมั้งคะ จานต่อไปค่ะ これは
シーフードパエリア。
ซีฟู้ดพายเรียนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองรีวิวดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่เขาไปอบ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าหอยอะค่ะ หอยนิวซีแลนด์ของเขาอะค่ะโหนี่ค่ะทำแปะติดจานมาก หอยนิวซีแลนด์ของเขาอะค่ะ
お待たせしました。
ค่อนข้าง
ハンバーグステーキでござい
はい。
ใช
ます。いただきます。ご注文お揃いでしょうか。
่
はい。
はい、ありがとうございます。
หอยซีฟู้ดนี่หอยนิวซีแลนด์ของเขาอะค่ะไอหอยไม่ใช่หอยนางหอย แมงภู่ หอยแมงภู่ของเขาอะนะคะ ของเขาจะ ส่วนมากไม่มีนะคะ ของญี่ปุ่นเขาจะ freeze มาค่ะ แล้วก็แช่แข็งมาค่ะ แล้วก็มาทำ ตัวนี้ก็เป็น เนื้อ สเต็กเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวนี้คุงจังเขาเคยสั่งบ่อยๆแล้วนะคะ รสชาติโดเดสกาคุเรวะต้องถามคุงจังเขาไม่ว่าทาเบไม่ว่าทาเบมาสตะโดเดสกาโอเคค่ะ จานนี้คุงจังเขาบอกโอเคผ่านค่ะ อันนี้ถือว่าอร่อยนะคะ ค่ะ ยั่วน้ำลายใช่ไหม อือฮึ อ๋อเพื่อนๆคะช่วงนี้นะคะร้านเนี้ยค่ะเห็นไหมคะ เวลานั่งโต๊ะแล้วเขาก็จะเว้นโต๊ะหนึ่งนั่งโต๊ะหนึ่งแล้วเขาก็เว้นลูกค้าไว้โต๊ะหนึ่งเพราะว่านี่ค่ะเดี๋ยวจะพามาให้ดู เขาแปะตรงนี้ไว้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยค่ะโคโรนาไวรัสอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเว้นระยะค่ะมีระยะเห็นไหมคะ อันนั้นก็เว้นระยะแล้วก็มีลูกค้า คือโต๊ะเว้นโต๊ะอะค่ะทุกโต๊ะคือโต๊ะเว้นโต๊ะต้องมีระยะห่างอะนะคะนี่ค่ะ เลยมาแอบบอกให้ฟัง ยังดีอะค่ะ ร้านนี้ออกนอกตัวเมืองมาหน่อยยังเปิดอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวรีวิวอาหารจานต่อไปนะคะ ตัวนี้อันนี้ปลาหมึกนะคะ เขาคงเอาไปอบอะค่ะ แต่ถามว่าสั่งอาหารนี่ไวนะคะ ได้มาไว ประมาณคอยไม่ถึง5นาทีอะค่ะ สั่งทีละอย่างเขาก็ออกมาไวอะค่ะ อาจจะเพราะคนน้อยด้วยมั้งคะ แต่โดยปกติร้านอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ย อาหารออกไวค่ะ อาหาร อืม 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 ข้าวอบอันนี้ใช่ไหมคะ อืม ถือว่า โอเคค่ะ ผ่านค่ะ อร่อย ทานได้ค่ะ อร่อย อบถือว่าโอเคนะคะ อร่อยดีค่ะ ทานได้ ทานได้ ค่ะ นี่ค่ะ私たち自分で作った簡単ですかこれは簡単かな違う難しい
そんなでもない。
อืม
まあ、できるはできる。
อ๋อそうถามคุงจังค่ะ ถ้าเราลองทำกันเองเนี่ยยากไหมเอ่ย เขาบอกว่า คุงจังบอกว่า สามารถทำได้ แต่อร่อยไม่อร่อยก็คงอีกเรื่องหนึ่งมั้งคะ <laughs> นะคะ ค่ะ จานต่อไปนะคะ พิซซ่าค่ะこのพิซซ่าชีสだけ
チーズ、チーズだっけ？
ฮะ
チーズだっけ？
โอเคค่ะ เดอโซรีวิวค่ะ อันนี้เราจะใส่ชีสเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพื่อ <laughs> รักษาความอ้วนนะคะ <laughs> ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะ ทำไม ไม่ผอมลงสักทีหนึ่งค่ะ กินร้อนๆจะอร่อยนะคะ นะคะ พิซซ่าของ Saizeriya เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ประมาณแป้งบางๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งเขาก็จะบางๆ แต่ไม่กรอบนะคะ เขาก็ไม่ได้กรอบมากอะค่ะ เป็นแป้ง ไม่ได้หนานุ่มนะคะ เป็นแป้งอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ถือว่านะคะ ค่ะ รสชาติของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ เขาก็มีหลายรสอะค่ะ แต่วันนี้ข้าพเจ้ากับคุงจังอะทานสั่งเป็นรสชีส รสชีสดาเกะเนี่ย ให้ชีสอย่างเดียวนะคะ ค่ะ ทานแล้วนะคะ